ครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ เดี๋ยวจะมารีวิวข้อดี หรือไม่ใช่ข้อดีข้อเสีย ข้อที่ชอบหรือไม่ชอบนะครับชอบและไม่ชอบของ KTM สามเก้าศูนย์ Adventure นะครับเพราะว่า ตอนแรกกะจะรอให้ถึงพันโลแต่ตอนนี้ รู้ละไม่จำเป็นต้องรอถึงพันโลนะครับ เท้าความมันก่อนว่าที่ผมที่ผมชอบรุ่นนี้เพราะว่าผมชอบหนึ่งเทคโนโลยีนะครับแล้วก็ผมชอบลองอะไรแปลกๆใหม่นะครับแล้วก็ ส่วนหนึ่งที่รถรุ่นรถของ KTM อาจจะทำตลาดได้ไม่ดีนะเพราะว่าจริตคนไทยนะครับ จริตคนไทยเนี่ย ซื้อรถบิ๊กไบค์เนี่ย อิงซีซีกับลูกสูบเป็นหลักไม่รู้ทำไม คือขอฉันซีซีใหญ่ไว้ก่อนขอฉันลูกสูบเยอะไว้ก่อนนะครับเพราะฉะนั้นจะสังเกตว่าทุกยี่ห้อนะครับไม่ใช่ไม่ใช่เฉพาะ KTM ทุกยี่ห้อถ้ามีแค่ลูกสูบเดียว จะขายไม่ดีนะครับไม่ใช่ขายไม่ออกนะขายไม่ดีเพราะว่าคนไม่เล่นนะครับจริตคนไทยเนี่ย ไม่รู้ทำไม ขอฉันซีซีเยอะหนึ่งขอลูกสูบเยอะสอง ยิ่งลูกสูบเยอะยิ่งเท่อันนี้เป็นจริตคนไทยซึ่งผมก็เป็นหนึ่งในนั้นนะครับ กว่าผมจะข้ามจุดนั้นมาได้ก็ ก็ใช้เวลาพอสมควรอยู่เหมือนกันก็เลยมาลองดูซิว่ารถสูบเดียวสูบโตเนี่ย มันเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวเราไปดูครับผมที่ว่าไม่จำเป็นต้องรอให้ถึงพันโลเพราะว่าคือตอนแรกกับผมเข้าใจว่า รถเนี่ยมันจะตัดรอบนะครับ นะครับ ศูนย์แจ้งว่า รอบมันจะล็อกที่ หกพัน นะครับ หกพัน นิดๆแล้ว มันจะตัดซึ่งพอเข้าจริงๆอ่ะ มันไม่ได้ตัด แต่ว่า shift light มันจะกระพริบตึ๊ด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 แต่ว่ารถก็ยังสามารถวิ่งต่อได้ตามปกตินะครับเพราะฉะนั้น ผมวิ่งไปแล้วจากออกศูนย์ไปผมวิ่งไปวันหนึ่งห้าร้อยแปดสิบสองกิโล ก็เดี๋ยวมาเล่าสู่กันฟังครับว่าอันไหนที่ผมชอบและไม่ชอบกับ KTM สามเก้าศูนย์ ครับสำหรับคนที่จะตัดสินใจมาเล่นยี่ห้อนี้นะครับ เอานะครับอันดับแรกนะครับไล่ตั้งแต่ไฟหน้าแรก ไฟหน้าสว่างสว่างชอบผมชอบไฟหน้าแต่ว่าถึงสว่างยังไงมันก็ยังไม่พอสำหรับสาย Touring Adventure อยู่ดีแล้วเราก็ต้องติดเพิ่มนะครับ ต่อมานะครับผมวิ่งไป ทั้งทาง off road on road นะครับผมเข้าไปในป่าที่เพชรบูรณ์ ก็ จอดแล้วล้ม นะครับ ก็เรียบร้อยแล้วได้เคลมแน่ๆได้ซื้อใหม่แน่ๆหนึ่งมันก็เขาออกแบบได้ดีครับก็คือว่า ก้านมือก้านคลัตช์นะครับเขาจะมีรอยบากตรงนี้นะครับเพื่อให้เวลาล้ม มันจะได้หักตรงรอยบากมันจะได้ไม่หนีบมือเรานะครับ ก็อันนี้ก็เป็นยืดหยุ่นได้นะครับล้มแล้วก็หัก ก็แข็งแรงทนทานดีไม่เป็นไรอันนี้ไม่ว่ากันนะผิดพลาดที่ผมจอดแล้วล้มนะครับ ถัดมานะครับเป็นเรื่องสำคัญที่คนใช้ KTM ต้องทราบนะครับซึ่ง ผมดูหลายช่องแล้วเขายังไม่ได้พูดถึงจุดนี้นะครับ จอของ KTM นะครับ ก็คือเวลาเราซื้อรถ นะครับ เวลาเราซื้อรถอ่าฟังก์ชันพื้นฐานทั่วไปนะครับ มันจะกด stick ตรงนี้เนาะ นี่นะฮะ มันสามารถที่จะเลือกได้ My Ride Trip Data Motorcycle อะไรก็ว่าไป เมนูเขาเยอะครับ แต่ว่า มันมีอย่างหนึ่ง ที่ คนรีวิวเขายังไม่ทำกันก็คือว่าจอเนี่ยมันสามารถที่จะเอา จี พี เอส แผนที่นำทางขึ้นหน้าจอได้นะครับ ขึ้นหน้าจอได้ แต่ ต้องเสียเงินรายปีนะครับ ซื้อซอฟต์แวร์ ซื้อลิขสิทธิ์ซื้อปลดล็อก license เพื่อให้ นำแผนที่ขึ้นหน้าจอได้ ซึ่งคนที่รีวิวส่วนใหญ่ ผมยังไม่เห็นมีใครซื้อนะครับ น่าจะมีผมเนี่ยเพราะว่าอันนี้มันรถผมเองเนาะผมก็เลยต้องซื้อ จริงๆไม่ซื้อก็ได้ ไม่ซื้อก็ไม่มีผลอะไรนะครับ แต่ถ้าซื้อเราสามารถที่จะเอาจอ เอาแผนที่ขึ้นมาที่จอได้นะครับ แล้วก็ เขาเรียกว่าอะไรจุดที่เราชอบไปมากที่สุดขึ้นที่จอได้ ซึ่งถามว่าจำเป็นไหม เรามีโทรศัพท์อยู่แล้วนะครับ เราก็เอาโทรศัพท์วางไว้ตรงนี้ เราก็ดูโทรศัพท์แทนก็ได้นะครับ ซึ่งซอฟต์แวร์นี้ license นี้นะครับ จะมีเป็นแบบ basic กับพรีเมียมนะครับ basic จะ สามร้อย กว่าบาทต่อปี ถ้าพรีเมียมเนี่ยจะ สองพัน กว่าบาทต่อปีนะครับ ใช่พรีเมียมสองพัน กว่า ซึ่ง ยังไม่มีใคร ซื้อนะครับ ซื้อซอฟต์แวร์ปลดจอหนึ่งนะ ซอฟต์แวร์ปลดจอ สอง ต้องซื้อนะครับ ซอฟต์แวร์ปลด อันนี้คือเซนเซอร์ของ Quick Shifter นะครับ คือถ้าเราจะใช้ฟังก์ชัน Quick Shifter ของ KTM KTM ติดตั้งฮาร์ดแวร์ของ Quick Shifter มาให้แล้วทุกรุ่นนะครับ ตั้งแต่ สามเก้าศูนย์ Adventure จนถึงตัวใหญ่ แต่ว่าถ้าเราจะใช้งานเราต้องซื้อ license นะครับ เพื่อปลดล็อก ที่กล่อง ให้มันสามารถ Quick Shifter ก็คือเข้าเกียร์โดยไม่ต้องเหยียบไม่ต้องกำคลัตช์ได้นะครับ ก็ผมก็ไม่รู้ว่า ทำมาทำไมเหมือนกัน แต่ว่าก็ Quick Shift ผมไม่ซื้อเพราะว่าผมรู้สึกว่ามันไม่ค่อย จำเป็นสำหรับผมนะครับ เอาละพูดถึง Quick Shift ทีนี้เรามาพูดถึงกำลังเครื่องนะครับ เอ่อผมวิ่งไปตั้งแต่ซื้อมาผมวิ่งไปห้าร้อยแปดสิบกิโลนะครับ ตอนแรกที่ว่าผมจะรีวิวตอนพันกิโล เพราะว่าศูนย์บอกว่ามันตัดแต่จริงๆมันไม่ตัดมันตัดแค่รอบก็คือหน้าจอมันจะล็อกที่ หกพัน รอบ ไฟ shift light มันจะตัดตึ๊ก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 แต่เครื่องมันไม่ตัดนะมันจะไหลไปได้เรื่อยๆกำลังเครื่องดีมาก สี่สิบ กว่าแรงม้าเนี่ยกับน้ำหนักตัวแค่หนึ่งร้อยห้าสิบโลความเร็วเดินทางหนึ่งร้อยยี่สิบ หนึ่งร้อยห้าสิบไปได้สบายๆนะครับ เปิดคันเร่งให้มันถึงหนึ่งร้อยห้า หกสิบ ได้ไม่ยากแต่รถทรงนี้มันไม่ควรที่จะขับเร็วขนาดนั้นเพราะว่า ชิวมันสั้นมากนะครับชิวมันแค่นี้เอง ผมแต่ว่าผมสั่งซื้อชิวใหม่ไปแล้วแหละ ชิวสูง นะครับ ชิวมันสั้นมากทำให้ขับเร็วก็ค่อนข้างมีปัญหานะครับ แต่กำลังเครื่องไม่มีปัญหา เสียงเครื่องลั่น ลั่นแบบ รู้สึกลั่นแบบไม่เค้น รู้สึกว่าเสียงเครื่องนี่ขับสนุกนะครับ เพราะฉะนั้นเรื่องของกำลังยนต์ ผมค่อนข้างที่จะมั่นใจว่า ขับสนุก กว่า ซี บี ห้าร้อย เอ็กซ์ เพราะว่าผมเคยใช้ ห้าร้อย เอ็กซ์ มาแล้วสองคัน เป็นรถตัวเองสองคัน ยืมคนอื่นอีกคันหนึ่งเป็นสามคัน ผมใช้มาคันละปีนะครับ ก็ค่อนข้างมั่นใจว่าเออกำลังเครื่องของ KTM ตัวนี้เนี่ย ขับสนุกกว่า ห้าร้อย เอ็กซ์ นะครับ ต่อไปนะครับช่วงล่าง โช้ค Upside Down ของ WP นะครับ White Power นะครับ ก็เป็นซีรีส์ APEX ก็คือเป็นตัวท็อปๆของ เอ่อ White Power ของ WP นะครับ แต่ นะครับจากที่ผมใช้รถในทรงที่ผมไปเข้าป่ามานะครับ จะสังเกตว่าเขาให้เซ็นเซอร์มาก็คือยางตัวนี้นะครับ เซ็นเซอร์ตัวนี้เพื่อเห็นว่า เวลาเราลงกระแทกเนี่ยมันยุบไปเท่าไหร่ ซึ่ง นี่ครับเกือบสุด เพราะฉะนั้นจะทำให้เห็นว่าระยะยุบเนี่ย มันไม่ได้เยอะถึงขั้นที่จะเอาไปโดดได้นะครับ มันเป็นรถ adventure นะครับ แต่ไม่ใช่รถมอเตอร์คอร์สไม่ใช่รถ enduro เพราะฉะนั้นเอาไปโดดมากๆ ไม่ได้นะครับ เพราะว่าระยะยุบมันมีแค่นี้นะครับ ซึ่งถือว่าเป็นระยะยุระยะยุบที่เหมาะสมกับการ adventure แต่ ผมบอกเลยว่าไม่เหมาะสมกับการเป็น enduro หรือโดดนะครับ เพราะฉะนั้นถามว่าโดดได้ไหมโดดได้ แต่ว่า White Power คู่หนึ่งก็แพงเนาะ save save มันหน่อยก็ดี ระยะยุบมันไม่ได้ขนาดนั้นนะครับ ส่วนโช้คหลังไม่มีปัญหาอะไรปรับได้แข็งอ่อนได้ ซึ่งผมขับคนเดียว ยังไม่มีปัญหาอะไรนะครับ มาด้านนี้นะครับ ระบบเบรกนะครับ ไลเบ้นะครับ เป็น แบรนด์เบมโบนะครับ มันก็คือเบรกนี่แหละไม่มีอะไร แต่ว่าอันนี้เป็นสิ่งที่มือใหม่ ที่ยังไม่เคยเล่นรถใหญ่อย่างผมนะอย่างผม ผมก็เพิ่งรู้ว่า อ๋อ ไอ้ cornering brake เนี่ย ไอ้รถใหญ่ๆทำไมเวลาเขา เขาอยู่ในโค้ง เราเวลาเราขับตามรถพวกตัวใหญ่ตัวพันนะครับ เวลาเขาอยู่ในโค้งเนี่ย เราเห็นไฟไฟเบรกเขาติด แล้วเขาก็จะเลี้ยวไปแต่โค้งใช่ไหม แต่ถ้ารถเล็กนะครับ เวลาเราเบรกนะครับ เราโค้งอย่างนี้ แล้วถ้าสมมติเกิดอะไรขึ้นแล้วเรากดเบรกนะครับ รถมันจะตั้งตรง แล้วทำให้เราเสียอาการนะครับ ทำให้ โอกาสล้มหรือพุ่งไปข้างหน้าสูงมากต่อให้มี เอ บี เอส ก็เถอะ ระบบของเขาเนี่ย มีมีไอ้ระบบที่พอรถเบรกปั๊บเนี่ยมันจะคำนวณอัตไออัตราน้ำมันเบรกอัตโนมัติอะไรของเขานั่นแหละ ก็ถือว่าเป็นสิ่งหนึ่งที่ เฮ้ย KTM ให้ตัวนี้มาซึ่ง มันมีประโยชน์ครับ Cornering ABS ชอบมาก อันนี้ชอบมาก เพราะว่าไอ้เราไม่เคยใช้รถที่มันมีระบบไอ้อย่างนี้ไง ก็รู้สึกว่าระบบนี้เป็นสิ่งที่เอ่อ KTM เขาเขาเขาให้มา ผมไม่รีวิวว่ารถมันวิ่งเร็วเท่าไหร่ เพราะว่าผมลองแล้วเนี่ยร้อยยี่สิบร้อยสามสิบเนี่ยรถมันไปได้สบายๆ แล้วก็ ผมเป็นคนขับรถไม่เร็ว เพราะฉะนั้นผมเลยไม่มีความจำเป็นที่จะต้องไปทวินหารถที่มันมีความเร็วสูงขนาดนั้นนะครับ เพราะฉะนั้นสรุปนะครับง่ายๆว่า KTM สามเก้าศูนย์ Adventure ก็เป็นตัวเลือกหนึ่งนะครับที่ ผมใช้คำว่า Turn Pro ได้ ผมบอกเลยใช้คำว่า Turn Pro ได้ เพราะว่าระบบมันค่อนข้างที่จะ ไม่ธรรมดานะครับ ระบบไม่เหมือนรถ ตลาดทั่วๆไป ก็คือสมรรถนะมันสูงนะครับ มันมีคำพูดหนึ่งของของน้องที่เป็นเซลล์ครับเขาบอกว่า เขาบอกว่าพี่ KTM เนี่ย ซี ซี มันตัวเล็กกว่าเขาก็จริง แต่ว่า เราไม่พูดคำว่า เราจะไม่พูดคำว่าเขาหนีไม่ออกนะ เราพูดคำว่าเราตามไม่เหนื่อยนะครับ ใช้คำว่าเราตามไม่เหนื่อยแทน เออ มันก็จริง เพราะฉะนั้นผมใช้รถคันนี้มาผมผมบอกเลยว่าคนที่ซื้อ สามเก้าศูนย์ Adventure นะครับ ออกทริปกับตัว ห้าร้อย ได้สบายๆนะครับ เราไม่ใช้คำว่าหนีไม่ออก ใช้คำว่า เราตามไม่เหนื่อยนะครับ ผมให้ถึงว่าออกทริปร่วมกับ ตัว หกร้อยห้าสิบ ก็ก็ยังไหวเลยสบายๆเลยแหละ เพราะว่า เราไม่เหนื่อยนะครับ เขาหวดไปเราหวดได้นะครับ เราตามเขาได้ ผมมั่นใจว่าเราตามเขาได้เราไม่เหนื่อยด้วย ดีไม่ดีเราไปสบายกับเขาด้วย เพราะว่าเราเบากว่าเยอะนะครับ ขับตัวนี้ ผมรู้สึกว่าถ้าถ้าชิวมันสูงขึ้นนะครับ ขับ มีความรู้สึกว่า สนุกกว่า ตัว ห้าร้อย นะครับ ตัว Honda ซี บี ห้าร้อย ความรู้สึกส่วนตัวนะ แต่เราก็ไม่ได้อวยว่ามันจะดีขนาดนั้น มันก็มีข้อเสียบ้างแหละ แต่ว่าก็ คือเรารู้สึกว่า มันไปเขาได้ แน่นอนครับ ที่ไหนที่ตัวไซส์กลางไปได้ ตัวนี้ไปได้นะครับผม ก็ฝากไว้เป็นข้อมูลครับ